ดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่น เกมช้างนะ ต้องเป็นเพศชายอยู่แล้วนะ มากดตรงนี้
Can you help me? Pretty.
โฆษณา บอกเลยจริงๆ
จะตอบแล้วไปว่า
ไม่เชื่อดูสิ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันโฆษณา เขาทำไมโฆษณาค้าง ดีจ้า
อยู่รอด
เราจะได้เป็นช้างนะ อันนี้ก็คือตัวละครของเรา เท่มาก
แล้วก็
เราเป็นช้างชายนะ ลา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  เดินป่าดีกว่า
อืม
ช้างอย่างเราเนี่ยตัวใหญ่ เราจะไปไหนก็ได้ เอ๊ะ นั่นมันอะไรนะ ทำไมดูแปลกจัง ฉันต้องเผชิญหน้ากับ แรดเหรอ เผชิญหน้ากับแรดเหรอ ไม่เอาว่ะ ช่วงนี้ เหนื่อยมาก ไม่อยากต่อสู้เลย เราจะไปพักที่ไหนดีนะ ไม่มีที่พักเลย กลับไปที่เดิมดีกว่า วิ่งเลย เราเป็นช้างที่แสน จะ สนุก ตรงนี้มีอะไรน่ะ มืดแล้วหรอ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย มืดแล้ว ช้างหลังเราไม่มีการพักแน่ ไปดีกว่า ที่นี่มันที่ไหนวะ นี่มัน ป่าลึกแล้วนี่นา ช้างอย่างเรา จะทำอะไรได้ล่ะ โอ้ย ไม่มีอะไรเลย ฉันไปที่ว่างไง ที่นี้ เป็นที่ที่ว่างมาก ว่าฉันจะไปไหนฉันก็รอด นะตัวอะไรน่ะ นั่นมัน ทำไมมันใกล้ขึ้น อย่าบอกนะ กวางนะสิ เขาจะดุร้ายกับเราไหม เขาไม่ดุนะ ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้แหละ ดีสุดแล้ว นอนดี